ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ประกอบกับความเชื่อมั่นที่ทรงมีต่องานหัตถศิลป์ของชาวบ้าน จึงเป็นที่มาของโรงฝึกศิลปาชีพสวนจิตรลดา เมื่อพุทธศักราช 2521 และยกสถานะเป็นสถาบันสิริกิติ์ในปัจจุบัน
รับสั่งว่าในสายเลือดของคนไทยทุกคนมีความเป็นช่างมีศิลปะอยู่ในตัวทุกคน แต่เราไม่รู้เราต้องให้โอกาสเขาด้วยความเชื่ออันนี้ก็ทรงงานศิลปาชีพเหล่านี้มา ซึ่งงานศิลปาชีพที่ท่านทรงมาเนี่ยนะคะ มันมีหลักอยู่สองประการแค่นั้นเองนะคะ ท่านทำเนื่องจากความจน ความยากจนของราษฎรมาเป็นอันดับหนึ่ง งานอนุรักษ์ถึงมาเป็นอันดับสอง เอาคนจนมาอนุรักษ์งานศิลปะไทยที่จะสูญหายไป
เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่งานหัตถศิลป์บางแขนงกลับฟื้นคืนมา ด้วยฝีมือชาวนาชาวไร่
จากเด็กตัวดำๆ เล็กๆ ไม่เป็นอะไรเลย และสามารถทำงานถมทองทำงานคร่ำซึ่งมันจะสูญหายไปแล้ว ท่านก็ปลื้ม บางคนบอกว่าท่านจะทำสำเร็จเหรอ ในเมื่อเขาไม่จบเพาะช่างไม่จบศิลปากร จะทำงานถมทองทำงานคร่ำทำงานพวกนี้ได้เหรอ ท่านรับสั่งว่าเราต้องให้โอกาสเขา ท่านทรงยกย่องค่าของคนทุกๆคน ทุกคนเนี่ยมีค่าอยู่ในตัวหมดเลย
ท่ามกลางกระแสการพัฒนาในสังคมไทยณปัจจุบันที่มุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมให้มีความเจริญก้าวหน้าทันสมัยในรูปแบบโลกาภิวัตน์นั้นได้ก่อให้เกิดประเด็นปัญหาทางด้านสิทธิมนุษยชนขึ้นมากมายในสังคม
ช่วงที่ยังบ่ทันมีโรงงานเข้ามาชาวบ้านก็ ทำไร่ทำนา อยู่ไอ้บน ที่ตรงนี้แหละ ก็ปลูก ปอจากแรกๆที่ชาวบ้านมาเฮ็ดนั่นก็ ปลูกปอ ปลูกมัน ก็ใช้ชีวิตแบบนี้มา อยู่หลายปี ในช่วงปี 35 ทางอำเภอก็ประกาศว่านิคมอุตสาหกรรมนี่สิมาลงโคกหินขาว ที่แรกชาวบ้านก็ ยอมอยู่ทางการเพิ่นให้ค่าต้นไม้ถ้าปลูกต้นไม้ประเภทไม้ผลที่กินได้เนี่ยจ่ายค่าทดแทนต้นละ50 บาทแล้วก็ สำหรับค่าที่ดินค่าตอบแทนที่ดินนี่ ให้ ไร่ละ 1,500 บาท ต่อไร่ ที่แรกชาวบ้านก็ สิยอมกันอยู่แต่พอที่นี่มาเนี่ย เกิดความเสียดาย เพราะว่าเก็บไว้ก็สามารถที่จะทำกินได้ไปชั่วลูกชั่วหลาน เสียดายที่เราก็จับกลุ่มกันแล้วก็มี อาจารย์จากมหาวิทยาลัยเข้ามา แล้วก็มีกลุ่ม NGO เข้ามาแนะนำแล้วก็พาขับเคลื่อน ครับที่นี่ชาวบ้านก็บ่ยอมก็ผลักดันกันจนในที่สุดก็ นิคมอุตสาหกรรมก็ ลงบ่ได้ไปลงหม่องอื่น ใน ระยะ ต่อมา เขา กลุ่มทุนนี่ให้ ผู้ใหญ่บ้าน ให้ฝ่ายปกครองนี่มาซื้อที่ พาซื้อที่ซื้อหยังแล้วก็ชาวบ้านก็บ่รู้เรื่อง จนว่า เขาเสาไฟลง ชาวบ้านถึง ได้รู้ว่า นั่นน่ะมันเป็นโรงงานแป้งมันทีนี้ชาวบ้านก็เลย ลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาต่อต้าน ชาวบ้านก็เลยร่วมตัวกันไปยื่นหนังสือ ถิ่มไว้ทางการเขาก็รับไว้แต่บ่รู้ว่าเขาสิเฮ็ดหยังให้บ่เฮ็ดหยังก็รอกันอยู่จังซั่นน่ะ พอหนักเข้า พวกชาวบ้านที่ ต่อต้านเนี่ย ถือข่มขู่ ขู่สิฆ่าแต่ชาวบ้านก็ วิตกอยู่แต่ก็บ่ถอย แต่พอมา ในช่วงเดือน มิถุนา55เนี่ย ก็ได้มีกลุ่มนักศึกษา แล้วก็ NGO เพิ่นเข้ามา กลุ่มนักศึกษาจาก กลุ่มดาวดินของมหาวิทยาลัยขอนแก่นน่ะเข้ามาที่แรกชาวบ้านก็เฮ็ดเอกสารเฮ็ดอิหยังก็แบบเฮ็ดสเปะสปาตามภาษาชาวบ้าน คือรูปแบบอิหยังก็บ่รู้จัก ที่สิจะ ในการขับเคลื่อนเนี่ยพอกลุ่มนักศึกษาดาวดินเข้ามาปุ๊บ ก็มาจัดรูปแบบในการขับเคลื่อนในการทำเอกสาร และจัดให้มีการอบรมนำ แล้วก็ประชุมสัญจรไปตาม หมู่บ้าน ซึ่งเดิมที่แรกๆก็ลุกขึ้นอยู่แค่ ในชุมชน หนองหันจางชุมชนเดียว พอนักศึกษาเข้ามา ก็ขับเคลื่อนกันไป เปลี่ยนรูปแบบการขับเคลื่อน ไปชุมชนต่างๆที่อยู่รอบพื้นที่ชุ่มน้ำก็สิรู้ว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ย พอกลุ่มนักศึกษาดาวดินเข้ามาปุ๊บ ก็ เพิ่นก็เอาเอกสารมาให้เบิ่งว่าตรงเนี้ย พื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยไอ้ห้วยเสือเต้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระดับชาติ ซึ่งเป็น พื้นที่ชุ่มน้ำมาหลายปีแล้ว ถูกประกาศแต่ปี 2543 ที่พื้นที่ชุ่มน้ำตรงเนี้ยในรอบบริเวณก็คือมันเป็นที่ราชพัสดุ ซึ่งถ้า ในแนวทางของชาวบ้านก็คือถ้าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำมันก็เป็น สมบัติของชาติ นี่แหละการขับเคลื่อนถึงได้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นแล้วก็ชาวบ้านก็รู้หลักในการขับเคลื่อนในการที่จะ ปกป้องสิทธิของตัวเอง
เกิดประเด็นปัญหาทางด้านสิทธิมนุษยชนขึ้นมากมายในสังคม โดยเฉพาะสถานการณ์ด้านสิทธิชุมชนที่นับวันยิ่งสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นในสังคมไทย โดยเฉพาะข้อพิพาทระหว่างภาคอุตสาหกรรมและภาคเกษตรกรรม ที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งในการแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปเป็นปัจจัยในการผลิต
คือที่มีโครงการ ที่โคกหินขาวนี้นะครับ เนื่องจากว่าโคกหินขาวเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เป็นขบวนการที่ประชาชนเขาลุกขึ้นมา เพื่อที่จะบอกกับสาธารณะแล้วก็ช่วยกันปกป้องทรัพยากร ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่และวิถีชีวิตของเขา ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2535 มาแล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ พี่น้องชาวบ้านก็พากันลุกขึ้นมา ที่จะบอกกับสังคม บอกกับผู้มีอำนาจรัฐ ให้ได้รับรู้ว่าชีวิตของเขาอยู่ที่นี่แล้วจะที่จะเอาอะไรมาใส่เขาตามนโยบายการพัฒนาของรัฐเนี่ยนะครับ ก็ต้องควรระมัดระวัง แล้วชาวบ้านก็ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง แต่พอมาถึงช่วงของระยะเนี่ยนะครับที่มีโครงการนี้ก็คือ ทางคณะกรรมการโครงการพัฒนาศักยภาพองค์กรชุมชนของภาคอีสานเนี่ย ก็เห็นว่าจากนี้ไปเนี่ยการขยาย การพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีมากขึ้น หนึ่งในนั้นเนี่ยที่สาธารณประโยชน์ ที่มันมีมากพอที่ผู้ประกอบการเขาสนใจเนี่ยก็คือที่โคกหินขาว ฉะนั้นแล้วโคกหินขาวก็คือที่หนึ่งที่การพัฒนาจังหวัดขอนแก่นได้ปักหมุดไว้ แต่ก็ประเด็นนึงคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ปฏิเสธนะว่า เราไม่ได้ปฏิเสธการพัฒนา แต่ประเด็นของเราคือว่าการพัฒนาเหล่านั้นจะต้องเห็นหัวประชาชนหน่อย การพัฒนาเหล่านั้นจะให้ประชาชนเขาได้มีส่วนร่วมใช่ไหมครับได้คิดวางแผนกำหนดยังไง เราต้องการอยากจะให้ทั้งอุตสาหกรรมและประชาชนนี้อยู่ร่วมกัน ฉะนั้นแล้วเนี่ยโครงการนี้ก็คือว่าถ้าหากโครงการนี้เข้ามาก็หวังว่าในส่วนของทั้งนักศึกษาซึ่งเป็นน้องเป็นทำงานแอคทิวิสต์อยู่แล้วนะครับเรียนหนังสือไปด้วยเนี่ยจะเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ย มาคุยใช่ไหมครับ มาสร้างความเข้าใจกับชุมชน เพื่อที่จะให้ชุมชนได้ระมัดระวังใช่ไหมครับมากขึ้นว่าการพัฒนาอุตสาหกรรมมันจะมีผลกระทบด้านบวกด้านลบยังไง เพราะฉะนั้นโครงการนี้ถึงขึ้นมาถึงมีโครงการนี้ขึ้นมารับ ประเด็นนี้
พื้นที่โคกหินขาวตำบลน้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีข้อพิพาทระหว่างภาคอุตสาหกรรมและภาคเกษตรกรรม อีกทั้งก่อให้เกิดความขัดแย้งในการแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปเป็นปัจจัยในการผลิต แม้จะถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับชาติ ส่งผลให้เกิดการรวมตัวของกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่ในนามกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโคกหินขาว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปกปักรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รอบบริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำห้วยเสือเต้นตำบลน้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ก็มีการลงไปอบรมครับ อบรมเรื่องสิทธิมนุษยชน อบรมเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรพวกนี้ต่างๆ ให้พี่น้องในพื้นที่ครับ
เราถึงเชื่อใจได้ว่าการนำเอากลุ่มนี้เข้ามาร่วมในโครงการเนี่ยเราจะสามารถทำงานได้โดยไม่เสียของ